รอบนี้แหละเราจะต้องได้ห้าสิบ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 ได้ได้ได้ฮึบ จุบิ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยและในครั้งนี้เนี่ยอยู่กับจุ๊บแจงกันอีกแล้วนะคะ ในเกมที่เรียกได้ว่าฮอตแล้วก็ฮิตมากๆเลยใครไม่รู้จักนี่คือเชยไปเลยนะคะ กับเกม Free Fire นั่นเองวู้ฮู้ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจุ๊บแจงค่อนข้างหัวร้อนมากๆนะคะ เพราะว่ายังไม่มีไอเทมแบบเทพๆกับเขาสักที หลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้กันไปแล้วนะคะ กับดาบ S คาตานะ ซึ่งแบบ คืออยากได้มากเลยอะแต่มันยังไม่ได้ไง ซึ่งรอบนี้จุ๊บแจงบอกเลยนะคะว่าจุ๊บแจงจะต้องได้มันมาครอบครองอย่างแน่นอนไม่งั้นเราไม่ยอมด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจุ๊บแจงก็จะใช้ไม้ตายนะคะแลกไอเทม S ในช่วงโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ และจุ๊บแจงก็จะต้องได้ไอเทมจาก เอส เอ็กซ์ ฟรีไฟ เราก็ต้องเอามาให้ได้ก่อนหมดโปรโมชั่นนี้นะคะ เพราะว่าของดีๆแบบนี้เป็นโปรโมชั่นนะคะ มีอยู่แค่ช่วงเดียวเท่านั้น สอง รหัสจาก S แลกได้ สอง S Box กันเลยทีเดียวนะคะโอ้โห ดีมาก แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันแรกด้วยที่จะเริ่มมีการใช้โปรโมชั่นกับนี่ S คาตานะสีดำกับ S Ice Wall ฮายาโตะโปรโมชั่นพิเศษนี้นะคะจะมีตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคมตอนเที่ยงนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมตอน สามทุ่มเท่านั้นเองด้วย แล้วคือจะบอกว่าตัวละครของจุ๊บแจงเนี่ยก็ต้องการความเทพบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงจะได้ไอเทมดีๆเด็ดๆเจ๋งๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราไปหยิบ S กันก่อนเลยดีกว่า สำหรับเพื่อนๆที่อยากกรอกโค้ดนะคะ ก็เพียงแค่กรอกโค้ดผ่านเว็บ s ดอท freefire ดอท in ดอท th หรือสามารถกดได้ที่แบนเนอร์ในเกมก็ได้นะคะ ซึ่งโค้ดเนี่ยจะมีทั้งใน S Cola หรือว่า S Pay รสชาติใดขนาดอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นขวดหรือกระป๋องก็มีด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปรับ S Box ใน Inbox เกมได้เลยนะคะ แล้วก็มาลุ้นกันได้เลยลืมเตือนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับของเนี่ยอย่าลืมเคลียร์อีเมลในเกมหรือว่า inbox ในเกมกันด้วยนะคะ เพราะว่าถ้า inbox เต็มเนี่ยก็ไม่สามารถส่งของมาให้ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเคลียร์ inbox กันนะ เดี๋ยวจะไม่ได้รับ S Box แล้วจะหาว่าไม่เตือนนะคะ มาแล้วค่ะและนี่นะคะก็คือโค้ดทั้งหมดที่จุ๊บแจงเนี่ยได้เติมไปนะคะ ก็ไม่รู้สินะว่ากี่โค้ดเพื่อนๆนับเอาเองแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจุ๊บแจงก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อย กล่อง เราจะมาดูกันสิว่ารอบนี้จุ๊บแจงจะได้ของเทพของเราหรือเปล่านะคะ เป็นว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย แจงอยากได้ดาบ S คาตานะนะคะ อยากได้ดาบนี้มากๆ อีกอันนึงที่อยากได้ก็คือ S Ice Wall Hayato ลุ้นมากเลยอะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าทุกคนพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มเปิดกันเลยดีกว่านะคะ มาแล้ว เราเปิดอันตอนแรกเราเปิดสักสิบไหม สักสิบก่อนละกันเผื่อแบบว่าได้เลยอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องลุ้นแบบเปิดปุ๊บแล้วได้แบบครบเลยอะไรแบบนี้นะคะ มา ยังยังยังไปต่อครับได้ฝา S ด้วย เอาเอาเก้าเอาเก้าดีกว่าเลขสวยเลขสวย ปึ้ง เออทุกคนเคยลองแบบว่า มีเท่าไหร่ก็เปิดหมดปะ เอาเลยไหมเอาสักสองก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยแบบเปิดหมดทีเดียวแบบห้าสิบรวด รอบนี้แหละเราจะต้องได้ห้าสิบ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 ได้ได้ได้ฮึบ
A few moments later.
หลายคนคนนึงสงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าเมื่อกี้ที่สุ่มห้าสิบกล่องจุ๊บแจงได้หรือเปล่า เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะลุ้นน่าดูเลยนะคะจุ๊บแจงตัดจบมาเพราะว่าเราจะมาดูพร้อมกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะเรามาดูกันที่อาวุธสิอุ๊ยมีคำว่า new ขึ้นมาด้วยอ่ะเกิดอะไรขึ้นเราจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะดาบเอสคาตานะเราจะได้ไหมจุ๊บแจงมีคาตานะหนึ่งอันแต่จะเป็นคาตานะปกติหรือว่าดาบเอสคาตานะที่สวยกว่าปกติ ดูกันดีกว่าหนึ่งสอง ดีใจมาก คือจะบอกว่าการสุ่มเนี่ยได้มาไม่ยากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะอย่าลืมนะเอารหัสจาก S เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง S Cola หรือว่า S Pay ก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบขวดแบบกระป๋องหรืออะไรก็ตามแต่จะมีรหัสหมดเลยนะคะอย่าทิ้ง เอามาลุ้นแล้วก็มาสุ่มกันได้นะคะจุ๊บแจงก็ได้แล้วเดี๋ยวจะใส่กันเลยดีกว่านี่ใส่แล้วครับอันนี้ก็คือ Ice Wall แบบปกตินะคะแต่ว่าสิ่งที่จุ๊บแจงได้ก็คือนี่เลยโอ้โหสวยมาก Ice Wall กำแพงฮายาโตะผู้พิทักษ์นะคะดูดีมากๆเลยอะทุกคนและจุ๊บแจงก็ได้มาในครอบครองแล้วด้วยนะคะจากการสุ่มแค่รอบเดียวบอกแล้วว่าบางทีเนี่ยสุ่มเขาก็จะมีเทคนิคแล้วก็วิธีที่แตกต่างกันออกไปนะคะอย่างจุ๊บแจงเนี่ยเวลาสุ่มก็คือจะต้องสุ่มแบบเยอะๆเข้าไว้ก่อนแล้วก็ได้แบบปึงเดียวเลยนะคะได้ทั้งสองอันเลยดีใจมากเลยอะเดี๋ยวเราสวมใส่กันเลยดีกว่านะคะนี่ไงเพียงเท่านี้เนี่ยตัวละครของเราก็จะมีของเทพๆใส่กันแล้วนะคะนี่ถือแบบ มีออร่าแบบความรุนแรงออกมาจากปลายดาบด้วยอะและนี่นะคะก็คือดาบเอสคาตานะสีดำที่ทำออกมาได้ดูดีมากๆน่าใช้มากๆนะคะบอกได้เลยว่าถ้าไปเจอใครในเกมเนี่ยต้องกลัวอย่างแน่นอนนะมีอยู่สองอย่างถ้าไม่มองเรื่องความสวยงามเนี่ยก็ต้องกลัวไปเลยนะคะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากได้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เข้าใจนะคะว่าเป็นช่วงโควิดเนาะใครที่อยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถซื้อ S ผ่าน Delivery ได้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ Lazada Tesco Shop Online นะคะ BigC Shop Online เซเว่น Delivery แล้วก็มี Shopee ด้วยนะคะซึ่งสะดวกสบายนะคะเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถสั่งกันมาได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องออกไปเสี่ยงเชื้อโรคที่ไหนนอกจากจะได้ความสดชื่นแล้วก็ยังได้ของดีๆแบบที่จุ๊บแจงได้ด้วยนะคะโอ้โหแล้วตอนนี้คือจะบอกว่าความสวยของเขาเนี่ย พอได้มาของมันก็ร้อนไง ตอนนี้จุ๊บแจงอยากเอาไปอวดเพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆที่เล่น Free Fire ของจุ๊บแจงเนี่ยก็มีเยอะมากๆเลย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะมีน้องปราง soomnyvivii ด้วย น้องปรางแบบอยากได้เอสคาตานะมากๆ แล้วก็น่าจะพยายามสุ่มอยู่ แต่จุ๊บแจงอาจจะเอาให้นางดูว่าจุ๊บแจงอ่ะได้แล้วนะ แล้วสวยมากๆด้วย รับรองได้ว่าปางจะต้องอิจฉาแจงอย่างแน่นอนเลย ก็นะเรามีแบบดาบ เอสคาตานะกับ S Ice Wall ฮายาโตะแล้วเนี่ย เราก็ต้องโชว์กันหน่อยนะคะ และขอเตือนเพื่อนๆก่อนเลยนะคะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ Free Fire ออกดาบ เอสคาตานะสีดำ ถ้าหมดกิจกรรมนี้ไปไม่มีวางขายแล้วนะคะ เป็น rare item สุดๆ ถ้าใครอยากได้รีบก่อนรับก่อนแลกก่อนนะคะ เนี่ยดูดีโอ้โห คือสวยมากของมันแรเนาะ มีไฟแบบสีดำๆรอบดาบด้วยอ่ะ ของดีแบบนี้ต้องโดนต้องโดน แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าของดีๆแบบนี้มีแค่ในช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้เนี่ยห้ามพลาดเลย ไปหาซื้อแล้วก็เอารหัสมาใส่กันนะคะ กับนี่เลย S นั่นเอง แหมไหนๆก็จะไปเล่นกับเพื่อนแล้วขอเติมความสดชื่นหน่อยแล้วกันนะคะ โหเย็นเย็นมาก โอ้โหเย็นแบบนี้มือจะติดขวดปะเนี่ย โอ้ยสดชื่นมาก แล้วเติมความสดชื่นแล้วนะคะเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เอาของไปอวดเพื่อนกันเลย let's go และในตอนนี้นะคะ จุ๊บแจงก็ไปแต่งตัวละครมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห น่ารักมากเลย คือจะพยายามแต่งตัวให้เข้ากับดาบเทพของเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เนาะ มีสีขาวแล้วก็สีแดงด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียวเชียว แล้วก็เอาน้องหมาชิบะมาด้วย มาเป็นกำลังใจให้เราตอนที่เราเข้าไปวิ่งเล่นไปโชว์ดาบนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราไปหาน้องปางกันเลยดีกว่า น้องปางน่าจะรอแล้ว เดี๋ยวไปอวดดาบกันปะ let's go ไปปาง ไปจุดหมายเลขสองวิ
ไปเลย ไปเลยครับผม
น่ารักมากเลยอะหมาฉันพินด้วยอะคนน่ารักเลย แต่ความน่ารักมันไม่มีแค่นั้น
แล้วก็มีพี่ซี
เดี๋ยวแกดูความเท่ของฉัน เฮ้ยไม่มีคนไม่มีคนข้างหน้า
ไหนอะ
ข้างหน้าตรงนู้นข้างหน้าตรงนู้นเห็นปะ
เฮ้ยพี่แจงช่วยด้วย
ฮะ อะไร
นี่นี่นี่พี่แจงตรงนี้มีของ
ปังปังคนข้างหลังปัง
ไหน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วพี่ยิงตายแล้ว
โอ้โหพี่นี่แจ่มจริง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
บ้าบอ เฮ้แล้วมันมีดาบอะไรของพี่เนี่ยมันมันดีขนาดนั้นเลยเหรอพี่ถึงอยากได้ขนาดนั้นอะ
มันมีดี ปังปังระวังคนนะ ปังปังคนคนคนเออยิงมันให้ตาย เอ้ยไม่ตาย อย่าให้พี่มีดาบนะบอกเลย <laughs> ปังตัว skin ดาบพี่ดิ
โอ้โหทำไมมันเท่อย่างเงี้ย
โอ้ธรรมดาที่ไหนอะบอกแล้วว่ามันเท่อยากได้เปล่า
เฮ้ย อยากได้อะตรง airdrop อันนั้นมันจะมีไหมอะ
ให้เพื่อนดูไงดาบเท่ดิเห็นเปล่าเห็นดาบเปล่า
นี่นี่พี่เมาเลยพี่ อยากได้ดิหูยังไม่ได้ทำอะไรเลยชนะแล้วอะ
โอ้ ปางปางมานี่มานี่มานี่
ไหนไหนไหนอะไรจ้าอะไรจ้า
พี่ทำอะไรให้ดูพี่ทำอะไรให้ดู เออ สร้างกำบัง โหปาง ice wall ปางกระจอกมากเลยปางรู้ตัวปะ
ไม่อะ
เธอดู ice wall ฉันนะ โอ้โห อย่างเท่ บอกแล้วว่า
My God
ice wall ฉันเท่กว่าเธอเยอะเป็นไง
อิจฉาตาร้อนดูสิคะมันเปรียบเทียบกันได้เห็นเห็นเลยนะเนี่ยโอ้โห
สีอย่างสวยอะโอ้โห อันนี้กระจอกยิงทิ้งไป โอ้โหสีสวยมากเลยอะชอบอะรู้สึกโชคดีมากเลยอะ
เลย ว่าแล้วทำยังไงถึงจะได้อะ
ก็บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ย S เขามีโปรโมชั่น ไม่ว่าจะเป็นขวดหรือแบบกระป๋องจะเป็น S Pay หรือว่า S Cola ก็ตามแต่ สอง ฝาได้ สอง S Box เฉพาะช่วงนี้เท่านั้นด้วยนะปาง เพราะว่า S ซ่าซีแบบนี้แล้วก็ยังได้ของรางวัลสุด Exclusive จาก Free Fire ด้วย ตอนนี้เนี่ยไปซื้อเลยนะ หรือว่าติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook S Cola นั่นเองนะคะ
ว่าไงจ๊ะ
เป็นไงดาบ S คาตานะสีดำของพี่แล้วก็ S Ice Wall Hayato สวยไหม
มันได้ยากไหมอะทำไมมันถึงสวยขนาดนั้นน่ะ
บอกแล้วได้ไม่ยาก คือสองฝาได้สอง S Box แกก็ลองซื้อมาดิ ปกติก็กิน S ทุกวันไม่ใช่หรอ
ใช่ก็มันอร่อยอะนะแล้วก็ได้ของดีแบบนี้วันนี้ต้องไปจัดเพิ่มแล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นด้วย ถ้าใครอยากได้ของดีๆแบบนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปหาซื้อกันได้นะ ตอนนี้ใครอยู่บ้านก็มีช่องทางออนไลน์ที่พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปบอกแล้วนะคะ อย่าลืมไปดื่มกันเยอะๆนะ
หนูบอกหนูก่อนดี
เนี่ยเขามีโค้ดใต้ฝาด้วย ทั้งแบบกระป๋อง เป็นแบบขวด จะเป็น S Play หรือ S Cola เนี่ยได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นต้องรีบหน่อยนะคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะจากกันไปขออนุญาตดื่มสักนิดนึงแล้วกันนะคะ เพื่อเติมความสดชื่น
โหนี่แบบไม่สงสารคนนั่งเลยอะ
สดชื่นมาก